มาแล้วครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ผ่านสถานีนครชุมมาแล้วนะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ต้นทาง ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ไปทางกรุงเทพ วันนี้ล่าช้าประมาณ 150 นาทีนะครับ เมื่อมาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ นี้ทำขบวนโดยฮิตาชินะฮะ เห็นด้านหน้าน่าจะเป็นลายธงชาติหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ อ๋อไม่ใช่ลายธงชาติใช่ไหม มาแล้วครับ Hitachi 4506 ครับ กำลังจะผ่านที่กั้นทางด้านใต้นะครับของสถานีบ้านโป่งนะครับ ล่าช้า 150 นาทีเลยนะครับสำหรับ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่ 32 นะครับ เนื่องจาก น้ำท่วมนะครับที่สถานีชะอำนะครับ ก็ทำให้รถไฟสายใต้หลายขบวน ต้องล่าช้าออกไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ